เทสลา
ย่อว่าไง
เทสลามันจะเป็น
เห็นเห็นว่ามี story อ่ะลุงคิวว่างยังอ่ะผมอยากเล่นด้วย
ไม่มึง
ฮะของพี่เลี้ยวดีไหมพี่ส้มตำ
มึงมันติดจีเลแก๊งนี่เฮีย
ไม่ถ้าถ้าเกิดลุงปลด limit cooldown อ่ะผมเข้าได้เลยลุง
กูไม่ได้ปลด limit กับพวกมันนะดิ
ได้ไหม
มึงต้องเอา cooldown ให้ได้ก่อนมึงค่อยมาหากู
ไม่ใช่รถประมูลนะตอนนี้พี่มีกบแค่สอง
เออแล้วมึงก็ไปฟาร์มเซิร์ฟหลักทิ้งไว้ด้วยนะเว้ย
ให้มาติน
ได้ครับลุงเดี๋ยวผมไปฟาร์ม
ล่าของเต๋ยไงเต๋ยมี
ได้
ครับ
เนี่ยผมขับอยู่เลี้ยวแม่งอย่างสไลด์เลยเนี่ย โอ้แม่งขับไม่ได้
พี่เอาสามารถสูตรให้แฟรงค์ดี้
ลองขับไล่เฮียเลี้ยวแม่งแข็งจากกระเหล็กอ่ะกูนึกว่ารถสิบล้อตีโค้ง
มึงอยู่ไหนมึงมาแล้วก็หลายตีเลย
ได้ครับได้
เอ้ยไอตีอยู่ไหนวะไอ้กิ้งก่า
หรือมึงจะเป็นทาเคชิ
ใครเห็นไอ้เฮียตีบ้าง
ไม่เอา
มัน
พี่ตี
จะโกหกไหม
พี่เจมส์ที่งัดผม
ใครเห็นไอ้ตีบ้าง
เห็นล่าสุดอยู่หลังรถกับพี่รถใหญ่
ล่าล่าสุดแยกทางกับผมที่ทีซีครับลุง
ไอ้ตีมากระดาษแป๊บนึงเดมากระดาษแป๊บนึงเด
กระลาด
กระดาษมึงอะกระดาษมึงอะ
โอ้โหเลี้ยวเป็นปัดไอ้เหี้ย
วันนี้ไม่ได้เล่นนี่ครับเดี๋ยวผมต้องไปรีบนอน ผมต้องรีบไปครับ ผมต้องรีบไป ผมต้องไปตื่นทำวีซ่าตอนเช้านู่นน่ะ
เออมึงให้เซิร์กไปเลยอะไรทำไมอะเวทฟ้าเราได้ทุกวัน
พี่เจมส์ไปพักยังวะพี่เจมส์
เอาแค่นิดหน่อยพอไอ้เต๋ย
เดี๋ยวรอก่อนกูกำลังเรียกมันมา มึงต้องหวัดดีพ่อมึงด้วย
พ่อไหนอีกอะลุง
เออเดี๋ยวมันมาต้องรอก่อน
อ่า
พัดอยู่ไหนนี่ทำอะไรเนี่ยน้อง
ดื้อเมื่ออยู่ก็ไออาติเนี่ยพี่
มีคนปล่อยเช่าเทสลาแสนสองประตูนะจูนอาติ
ปล่อยเช่าไหม
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
อ้าวผมเองครับลุง
ไอ้สัตว์
ไปเดี๋ยวพี่พี่ไปดีไปไหม
อันอยู่ไหนอัน
กำลังคาเฟอร์เดกับ จีนาธาดู
กูเอาลูกมึงมาทักทาย เนี่ยลูกมึง
ทำไมอ่ะ
ครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีพ่อมึงดิ
ฮะ
มันมีรถแบบยี่สิบโลสามสิบโลไม่ใช้มั้ง
สวัสดีครับป๊าป๊า
ฮะใครตาใครพ่อมึง
พ่อมึง
มึงใคร ฮะ
ผมไง
ไม่ใครพ่อกันเนี่ยใครใครเป็น
มึงอ่ะพ่อมัน มึงอ่ะพ่อมันมันอ่ะลูกมึง
อ๋อ แล้วใครอะแล้วใครอะพ่อมึง
ก็
ฮะ
ก็ป๊าไง
ตาเฮียอะไรล่ะ มึงอะใครกูไม่รู้ชื่อมึงเลยนี่ก็ยัดเยียดจัง
เอาก็ผมลูกป๊าไงผมตีสามเต้าไง
ชื่อชื่ออะไรนะ
ชื่อตีสามเต้า
โอ้โห โอ้ยเฮียนี่อยู่แก๊งไหนเนี่ยไปกระทืบแม่งอีกแก๊งเลยดีกว่า
โอ้ผม ผมอยู่ เจ เค ครับ
เจ เค เฮียอะไรไรตัด
เอาเอาถามลุงดูดิ
เด็กใหม่ไอ้ตีกูจะเอาไปเข้า เจ เค
ใครอะเนี่ยลุง
เอามึงไปบอกชื่อจริงมาดิบอกชื่อจริงมาดิ
แม่งมาถึงแม่งก็บอกสามเต้าแล้วเนี่ย
ชื่อชื่อ ชื่อตีหิตครับ
กระทืบกระทืบปากให้เด็กเฮีย อืม
มันชื่อนี้จริง
ชื่อชื่อตีหิตครับ
ไอตีน้องพี่
เฮ้ยพี่ออน
อ้าวไม่ใช่แล้วมึง
แล้วเลือกและ
ใครวะเอาพี่ปื๊ด เอาขอโทษได้หรือเปล่า
และและ และเลือกและเลือกชื่อโอ้โห
เอ้าก็ชื่อชื่อตีมันมันมันเชยไงผมเลยเติมให้นิดนึง
โอ้
เอาอยากแปลกแตกต่างอ่ะ
นักรบงบพ่อแล้วมึงคนเนี้ยกูได้มาเนี่ยประวัติเนี่ยโชคโชนไอ้ตี
เออ ใช่
ยังไงเล่าสิ
อ่ะข้อ
อ่ะผมลาออกมาเล่นเกม
อ่ะเนี่ยประวัติแรก
ออกจาก
ออกออกจากโรงเรียนไง
เรียนมอะไรหรืออะไร
เรียนปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ใช่
ขี้เกียจเรียนก็เลยลาออก
ถูก
เพื่อเล่นเกมเฮ้ยใช้ได้นี่หว่า
ถูกต้อง
เออแล้วไงดูดบุหรี่ติดเหล้าติดยา
ไม่ไม่ติดครับไม่ติด
เที่ยวทั้งวัน
อ่าอีกอีก
ติดอย่างเดียวคือนั่นแหละ
อีกประวัติหนึ่งเมาส์พังทำไง
ครับ เมาส์พังลงไปเอาด้านล่างครับบ้านขายคอม
ไง ไง ไงตี
ไม่ก็ปกตินะถ้าบ้านขายคอมก็ต้องลงไปข้างล่างเนี่ยลงมันดูอะไรมันดูว้าวยังไง
ไม่ถ้าคอมพังนี่ก็คือมันสปอนเราทั้งแก๊งเลยขโมยพ่อพ่ออ่ะก็คือเราช่วยกันไปขโมยอ่ะมันบอกกูสมมติเนี่ยมึงจะเอาเอสดีเนี่ยมึงบอกตอนไหนต้องดึกๆนะ
อ่ะอ่ะ หายแล้วกู
เออกูไม่มีเฮดดี
ต้องต้องดึกๆนะตอนเช้าไม่ได้นะเดี๋ยวผมถอดถอดปลั๊กกล้องรอ
ใช่
<laughs> ไม่มึงก็หยิบมาให้กูแล้วส่งมาดิแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผมโดนเคกไงตอนเช้าเดี๋ยวผมโดนเคกไงต้องตอนกลางคืน
เลียวจริง โอ้ไม่เลียวอ่ะมันไม่เลียวอ่ะลุง
อ่าส่งส่งบัตรประชาชนให้มาดูดิส่งบัตรประชาชนให้มาดูดิเดี๋ยวดูชื่อมันดูชื่อมัน
ส่งมาแล้วตีหิต
เออ
โอ้ชื่อแม่ง
กูให้เดี๋ยวก่อนก่อนมันจะเข้าแก๊งกูให้มันเปลี่ยนเป็นชื่อตีหิตสามเต้านามสกุลมันจะเปลี่ยนสามเต้าทันที
อัปมงคลจัดลุง โอ้
ได้
อืมก็ให้แม่งเป็นหัวตระกูลไปอ่ะกูก็ไม่รู้ว่ากูไม่รู้จักอ่ะตระกูลเนี้ย
เขาลุงบอกว่าตีเป็นหัวตระกูลไม่ใช่หรอ
กูกูไม่คบค้าเหี้ยอะไรกูไม่ได้ชื่อนามสกุลสามเต้า
เอาแล้วมึงไม่รับมันเข้าสมาคมด้วยไง
มันมีฝีมือไหมเนี่ยโอ้โหลุงรับใครมาแต่ละคน
อ่ะ ไอเฮียนี้ชนะไอเฮียอ้อน
ชนะเรื่อง
ไม้
แล้วแค่เนี้ย
ก็ฝีมือมีไง
ไอออนมันอาจจะไม่เซียนหรือเปล่า แต่เรื่องยิงมันน่าจะแพ้ออนเนี่ย
มึงมีปืนไหม
มีมีครับมี
มึงหนึ่งหนึ่งไอตีดิ อยากวัดความแม่นไหมล่ะ
โอ้ไม่แม่นหรอกโอ้ไม่แม่น
อันนี้ผมก็ไม่แม่น
ไปวัดสู้ไม่ได้หรอก
เห็นไหมเออก็เก็บปืนแค่นั้นน่ะ
ไอ้มึงมีอะไรบ้างนี่
ผมมี
อาวุธยุทโธปกรณ์มึงบอกนักรบตัวพ่อ
มีมีไม้มีปืนแล้วก็มีปิ๊บครับ
มีไหมมีปืนมีซิปก็ได้อยู่
มีเวลาด้วย
ใช่
อายุเท่า
เพราะว่า
แล้วก็มีรองพื้น
ไหร่นะมึงอายุเท่าไหร่นะ
ลาออกมาแล้ว
สิบเก้าครับสิบเก้า
สิบเก้าเห็นไหมอายุสิบเก้ายังใช้งานได้ตึมตั้มซัมเบ้อะก่อนไป
โอ้โห
ก็ก็
เกณฑ์ทหาร
บ้ามึงมึงอยู่มึงอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ผมมามาได้ตั้งแต่ภาคบ่ายอ่ะ
มึงอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่หัวหินครับตอนนี้
หัวหินเอ้าอยู่บ้านเดียวไอ้จุกอะเดทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ประจวบปะมึงอยู่ประจวบปะ
โอ้มันอยู่ที่หัวหัวหินที่ประจวบไหมเออ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ประจวบครับ
เออเดี๋ยวไอ้จุกก็ไปหามึงเองอะ
แล้วไปเที่ยวทะเลได้ไหมมึงพาถ้ากูไปเที่ยวทะเลอะไปได้ไหม
ไป ก็ไปได้
มึงพาไปเที่ยวได้ไหม
มึงขับรถอะไรมึงขับรถอะไรมึงขับรถอะไร
ไม่ไม่เชื่อ
ผมขับมอไซค์
ขับฟอร์ซ่าไหม
ใช่
เฮ้ยใช่เหรอ
ครับ
ฟอร์ซ่าแต่งไหม
ไม่ไม่แต่งไม่แต่ง
เดิมๆเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
เอาชูคอเยี่ยตีเฉย
เออ ลุงคนนี้มันเร็วโอ้คนโอ้ชอบคนขับฟอร์ซ่า
เออเห็นไหมกูบอกแล้วน่าจะถูกกับมึงชื่อเหมือนมึงด้วยแล้วพวกไอ้เหี้ย
เออไม่ถูกอ่ะ
พวกไอ้เหี้ยอ้อนกับไอ้เหี้ยไอออนบอกต่อไปกูเรียกมึงไอ้เหี้ยตีได้ใช่ไหมมันพูดอย่างเงี้ยไอออนอะตอนแรกอะ
<laughs>
ผมว่ามันโดนสองคนแน่เลยว่ะไอ้เฮียตีเนี่ย
โอ้ไม่เปลี่ยนเถอะลุง
อะไรเปลี่ยนอะไรชื่อมันชื่อนี้มึงกูไปเปลี่ยนชื่อมันไง
ก็ผมชื่อนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ย งั้นมึงก็เปลี่ยนให้น้องมันดิถ้าอย่างนั้นน่ะ
งั้นกูก็ออกงั้นอะมึงก็แทนสล็อตกูไปไอ้เหี้ย กูไม่อยากเลยแม่กันไล่เล่นกูทั้งวันอ่ะไอ้เหี้ยตีไอ้เหี้ยตีเนี่ย
เฮ้ยแต่เด็กมันมีพรสวรรค์มันไม่โดนด่าปีเชื่อกู
อืม
เออ ผมผมไม่เป็นโรนัลโดอ่ะผมไม่โมงอ่ะ
เออเห็นไหม
อืมคอยดูแล้วกัน เล่นเหี้ย story พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทันไหมหรือว่าไง
ไม่ไม่ทันครับไม่ทัน
มันเพิ่งออกแก๊งมามันอยู่แก๊งส้ม
อ๋อ
ไอ้ไปต่อไปนี้มึงไปกับไอ้ตีเลยไปเรียนรู้กับไอ้ตีไปเรียนรู้กับพ่อมึงไปไป
ไม่ไปอะไม่ต้องมาไอ้เหี้ย
อ่าได้ไปไปตั้งแต่ณ
ไปไปไปมึงเอาไปไปด้วย
ไม่
บัดนี้
ดิ
เอาไม่เอาไม่เอา
มึงเอาไปด้วยดิ
โอ้
มึงเอามันไปด้วย
แอตีไปไหน
เออมึงเอามันไปด้วยดิให้มันเรียนรู้หน่อยดิ เอามันไปด้วยเอามันไปด้วย
อันดับแรกพี่ตีจะพาผมไปไหน
แล้วมึงเล่นโง่นะแล้วกูจะกระทืบมึงให้ด้วยไอ้สัตว์
เอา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  เอางี้เอางี้ผมได้ข่าวมาว่าอาติชอบดูนมสาวนี่จริงไหม
ไม่จริง
โอเค
ยาวอ่ะ คนเหี้ยนั่งดูนมผู้หญิง
เอ้าก็ก็ข่าวลือมันมางี้อ่ะ
เดี๋ยวกูจะส่งมึงแค่อำนวยนะแล้วมึงไปทางไหนทางนั้นเลยนะ
เอ้าไอ้ผมฟ้องลุงนะ
เรื่องของมึงนี่สัตว์
เอ้า
เหี้ยนี่
วิติพาผมไปไปดูงานก่อน
ไม่ ไม่ มึงไม่อยู่ในแก๊งกูเสื้อชุดมึงก็ยังไม่ใส่สัตว์รับอะไรไปเหี้ยอะไร
เอาทิ้งกันเร็วอ่ะ
กูไม่คุยผู้ชาย
ก็เดี๋ยวผมก็ใส่แล้วอีกเจ็ดวันเนี่ย
ก็เจ็ดวันไม่ได้เจ็ดนี่วันนี้ไม่ใช่วันที่เจ็ดนี่
โอ้ยอย่างนาน ผมนั่งโพเหล็กจนงอมแล้วเนี่ย
ไป
เอ้ยแต่รถผมอยู่แลนด์เขียวอะ รถรถผมอยู่กะลาตีอะ
ลงนี่ไปพาว ไปพาว
ไม่ไม่ไม่อยากพาวอะมัน มันมัน
ไป
ไม่เท่
เนี่ยกูจ่อยมึงละ ไปไปซะไอ้ไอ้
เฮ้ยติผมไม่มีตังค์อ่ะ
ตู้
มันกดไม่ได้อะตี
มึงจะมีปัญหาใช่ไหม
ผมกดแล้วเนี่ย
มึงหันเข้าตู้ดิ้สัตว์
นี่มันกดไม่ได มันไม่มีให้กด
ลงไปใหม่ลงไปลงไปอ่ะลงไปหันมาหันไปหันเข้าตู้
อ่ะ
อืมหันหันไปอากด
อ่ะ
อืมไปซะไอ้เหี้ย ยัดแม่ ชื่อ
ไปผมไป <coughs> ผมไปพักแล้วนะครับ